รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของนางจันทรพิมพ์รัตนเดชกำจาย ผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประเภทสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนคงทองวิทยา มีนวัตกรรมรูปแบบ KT Smart Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ครูทุกคนมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี รวมถึงมีพัฒนาการในกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพร้อยละ 100 และครูมีนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ 1 คน 1 นวัตกรรม ผู้เรียนมีพัฒนาการเป็นไปตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรร้อยละ 90 และผลการประเมินภายในด้านผู้เรียนที่ระดับดีเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนคงทองวิทยา มีมาตรฐานเชิงคุณภาพ ด้านการจัดการสถานศึกษา ครูปฏิบัติตามหน้าที่ตามคู่มือการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องร้อยละ 100 ผู้เรียนได้รับบริการดูแลตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง และเสมอภาคเป็นธรรมร้อยละ 100 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนคงทองวิทยา มีการดำเนินการตามแผนงานโครงการได้ร้อยละ 95 เมื่อสิ้นปีงบประมาณ มีนวัตกรรมทางการบริหารอย่างน้อย 1 นวัตกรรม ครูร้อยละ 100 ดำเนินงานตามแผนงานโครงการทันตามที่กำหนดแผนปฏิบัติการประจำปี มีการสร้างนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ 1 คน 1 นวัตกรรม ผู้เรียนได้รับการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้และกิจกรรมสนับสนุนอื่นๆ ร้อยละ 100 เช่น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนคงทองวิทยา มีการดำเนินงานโดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารทุกกิจกรรม เช่น การจัดทำสารสนเทศนักเรียน ครูร้อยละ 100 เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยครูมืออาชีพด้วยกัน จากอัยการจังหวัดนครปฐม สรุปข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ระดับการปฏิบัติการที่คาดหวังของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คือ การริเริ่มพัฒนา ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาเพื่อความยั่งยืน โดยการเสริมประสิทธิภาพ และปรับปรุงพัฒนาระบบการบริหารรูปแบบการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมประสิทธิภาพให้กับสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าได้นำรูปแบบนวัตกรรม KT Smart Model และนวัตกรรม United Mind ไปใช้ในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติดำเนินงานด้านการบริหารสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ สำรวจสภาพและปัญหาของการดำเนินงานบุคคลและงานวิชาการที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเชิงระบบ สร้างทีมงานเพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน โดยร่วมกันระดมความคิด ร่วมกันดำเนินงาน ร่วมกันตัดสินใจ และร่วมใจพัฒนา โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน กำหนดนวัตกรรมที่มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาตามสภาพและบริบท กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และดำเนินงานตามแผนงานตามแนวทางปฏิบัติร่วมกัน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นกระบวนการขับเคลื่อน กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และสนับสนุนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ประเมินผลอย่างเป็นระบบเพื่อจัดทำข้อมูลเชิงสถิติ สรุปผลการดำเนินงานในรูปแบบ AAR After Action Review พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนด้วยกระบวนการ Focus Group ในการพัฒนาประสิทธิภาพ และกำหนดแนวทางพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง จากวิธีการดำเนินงานข้างต้น ทำให้โรงเรียนคงทองวิทยาได้รับรางวัลระดับชาติดังนี้ ด้านสถานศึกษา รางวัลคุณภาพ OBEC QA จากสพฐ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ได้รับการคัดเลือกจากศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ CICEP Thailand เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมประกวดการแสดงนานาชาติ ในงาน Shonan World Dance Festival and 23 ประเทศเกาหลีใต้ จากศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ CICEP Thailand ด้านบุคลากร ผู้บริหารได้รับรางวัลคณะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2566 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ครูได้รับรางวัลคุรุสดุดี จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ครูได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2566 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบประจำปี 2566 สาขาเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมดีเด่น จากองค์กรสภาสืบสานศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รางวัลกีฬาชักเกย่อสากล Tug of War ประเภททีมหญิง จากสมาคมชักเกย่อแห่งประเทศไทย รางวัล AMAT เกมต่อเลขคำนวณ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย จาก EduPloys รางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.ปลาย เครื่องคัดไซส์ส้มโอ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นต้น รายงานผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังตามที่เสนอไว้ เชิงปริมาณ นักเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นตามลำดับ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และสามารถเสริมสร้างความสามัคคีในองค์กร เพื่อร่วมพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียนได้เป็นอย่างดี มีระบบการบริหารจัดการด้านงานบุคคลและงานวิชาการที่เป็นกระบวนการ มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพและได้รับการพัฒนาได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ทางด้านวิชาการและกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสามารถสร้างทีมงานได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีการสนับสนุนครูทั้งภายในและภายนอก มีการบริหารงานบุคคลและงานวิชาการ มีกระบวนการที่เป็นรูปธรรม และสามารถต่อยอดพัฒนาได้ในรูปแบบที่หลากหลาย สถานศึกษามีความพร้อมในด้านบุคลากร และคุณภาพทางวิชาการ จนได้รับรางวัลในระดับชาติ จากการมุ่งมั่นทุ่มเทในการบริหารงานของนางจันทรพิมพ์รัตนเดชกำจาย ผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนคงทองวิทยา สู่เป้าหมายคงทองเป็นหนึ่ง ขอบคุณค่ะ